พ่อบ้านแม่บ้านทุกท่านต้องเคยประสบปัญหาการทำความสะอาดครัวที่ยุ่งยากและน่าเบื่อทำเท่าไหร่ก็ไม่สะอาดสักที วันนี้ผมมีตัวช่วยดีๆ ที่ใช้แล้วติดใจจึงอยากจะมาบอกต่อกันครับ Dreame เอช สิบห้า Pro Heat เครื่องดูดฝุ่นถูพื้นที่เอาอยู่ทุกคราบสกปรกที่ฝังแน่น เช่นคราบน้ำมันในครัว การทำความสะอาดพื้นด้วยการปล่อยน้ำร้อน แปดสิบห้า องศา ลงบนแปรงขณะทำความสะอาดแบบเรียลไทม์ มาพร้อมระบบแขนกลรีดสิ่งสกปรก เอ ไอ Gap Free เก็บกวาดชิดขอบครบทุกมุม ทุกคราบแห้งและเปียก ด้วยความพิเศษของแถบรีดน้ำที่ทำให้มีช่องว่างเป็นศูนย์ แนบสนิทกับผนังทั้ง สาม ฝั่ง จัดการซอกมุมและขอบผนังได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถดูดทำความสะอาดได้ทั้งของแห้งและของเหลว พร้อมแรงดูด สองหมื่นสองพัน พี เอ ใช้งานได้นานสูงสุด เจ็ดสิบสอง นาที และมีเซ็นเซอร์ อาร์ จี บี ตรวจจับคราบ ช่วยลดเวลาในการทำความสะอาดลงไปได้มากเลยครับกำจัดปัญหาเส้นผมพันกันด้วยที่ขูดแปรง Swiss พี พี เอ TangleCut หมดปัญหาเส้นผมพันกัน สามารถสั่งงานผ่านระบบ Hand Free ผ่านแอป Dreame Home ทำความสะอาดแนวราบได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โดยตัวเครื่องแนบไปกับพื้น เช่นใต้โต๊ะใต้โซฟา ไม่ต้องก้มๆเงยๆให้ปวดหลังอีกต่อไป สามารถควบคุมกลิ่นไม่พึงประสงค์ และป้องกันแบคทีเรียด้วย ระบบน้ำอิเล็กโทรไลต์และ Deodorizing Stick แท่งกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ และ Dreame เอช สิบห้า Pro Heat เครื่องนี้ยังมีระบบ Smart Self Washing and Drying เป่าแห้งอัจฉริยะด้วย เอ ไอ ทำความสะอาดตัวเองได้อีกด้วยนะครับ สะดวกมาก นอกจากตัวเครื่องแล้วในกล่องยังแถม ตัวกรองสำรอง แปรงลูกกลิ้งอะไหล่หนึ่งชุดนะครับ แปรงทำความสะอาด น้ำยาทำความสะอาด แล้วก็อุปกรณ์ดับกลิ่นต้านเชื้อแบคทีเรีย หนึ่ง ชุดครับ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่พิกัดในโพสต์เลยครับ สวัสดีครับ